คลิปวิดีโอนี้สาจะมารีวิวผลิตภัณฑ์สำหรับคนผมหยิกที่มีผิวแพ้ง่าย โดยเฉพาะถ้าคุณมีปัญหาผมหยิกชี้ฟู ไม่เป็นทรง ไม่เป็นลอน สาแนะนำให้คุณลองใช้ผลิตภัณฑ์ของ Lush ตัวนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน พบกันอีกครั้งกับสาวิตรีและช่อง Let's be Curly ซึ่งเป็นช่องทางที่ให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลรักษาผมสำหรับคนผมหยิกและคนผมดัดโดยเฉพาะ อันดับแรกเรามาเริ่มกันที่ยาสระผมเลยค่ะ ยาสระผมตัวนี้จะเป็นเนื้อเจลใสแล้วก็ไม่มีกลิ่นด้วยค่ะ เพราะว่าเป็นสูตรปราศจากน้ำหอม เหมาะมากๆสำหรับคนที่มีผิวแพ้ง่าย เวลาที่คุณสระผม สาแนะนำให้เน้นทำความสะอาดที่หนังศีรษะเป็นหลัก เพราะนั่นจะช่วยลดปัญหาการเกิดรังแคและอาการคันที่หนังศีรษะ เรามาต่อกันด้วยครีมนวดผม ครีมนวดผมของ Lush Brand ตัวนี้เนื้อครีมจะเข้มข้นมากๆ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆไม่ต้องใช้เยอะเลยนะคะ แล้วก็ไม่มีกลิ่นด้วยค่ะ สาเป็นคนที่ผมแห้งมากๆ โดยเฉพาะในช่วงท้ายทอย เพราะฉะนั้นเวลาที่สาลงครีมหมักผม และลงครีมนวดผม สาจะเน้นที่ท้ายทอยเป็นหลัก หลังจากที่ใส่ครีมนวดเสร็จเรียบร้อยแล้ว สาจะใช้หวีในการสางผม เพราะในขณะที่คุณมีครีมนวดอยู่ในเส้นผม จะทำให้การหวีผมของคุณเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้น โดยส่วนตัวสาจะไม่หวีผมในขณะที่ผมแห้ง เพราะนั่นจะทำให้ผมของสาพันกันขาดหลุดร่วง และจะทำให้ลอนผมแตก ทำให้ผมชี้ฟู และนี่คือผมที่ร่วงหลังจากที่สาหวีผมเสร็จ อันนี้เป็นปกติของสาเลยนะคะ ที่ผมร่วงแบบนี้ หลังจากที่สาล้างครีมนวดผมออกนะคะ สาสัมผัสได้เลยถึงความนุ่มของเส้นผม เพราะว่าสาเป็นคนที่ผมแห้งมากๆนะคะ ผมเนี่ยนุ่มมากหลังจากที่ล้างครีมนวดผมออก สาแนะนำเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีผมหยิกแห้งกระด้าง ลองใช้ครีมนวดผมของ Lush Brand ดูค่ะ แล้วคุณจะติดใจไม่กลับไปใช้ครีมนวดผมแบบธรรมดาอีกเลย ต่อมาจะเป็นขั้นตอนของการลงครีมหมักผมนะคะ เพราะว่าสาเนี่ยเป็นคนที่มีผมหยิกแห้งกระด้าง เพราะฉะนั้นสาจะใช้ครีมหมักผมอาทิตย์ละหนึ่งครั้งไม่เคยขาดเลยค่ะ ครีมหมักผมที่สาใช้วันนี้นะคะ เป็นของ shea moistures Power Green ครีมหมักผมตัวนี้กลิ่นหอมละมุนเนื้อครีมเนี่ยนวลมากๆ แนะนำให้คุณหมักทิ้งไว้ประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาที แล้วค่อยล้างออกค่ะ แล้วคุณจะสัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงของเส้นผมของคุณเลยค่ะ
ตอนนี้สาก็ล้างครีมหมักผมออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเนี่ยสาจะมาใส่ตัว Leave-in Conditioner แล้วก็ตัวครีมจับลอน เพราะว่าผมสาเนี่ยเป็นผมที่มีลักษณะแห้งมากๆนะคะ เพราะฉะนั้นหลังจากที่สาหมักผมแล้วเนี่ยสาก็ต้องลงด้วยตัว Leave-in Conditioner เพื่อที่ว่าจะช่วยล็อกความชุ่มชื้นให้อยู่ในเส้นผมของสานานยิ่งขึ้น และตัวครีมจับลอนเนี่ยก็จะช่วยไปเพิ่มลอนให้มันดูสปริงดูสวย จัดทรงสวยตลอดทั้งวันค่ะตอนนี้สาก็แบ่งผมออกเป็น section นะคะสอง section แบบนี้ ม้วนไว้ครึ่งหัวแบบนี้นะคะ เราจะมาเริ่มด้วยตัว Leave-in Conditioner นะคะ นี่เป็น Leave-in Conditioner ของ shea moistures ที่สาชอบใช้มากๆนะคะ นี่ก็จะเป็นเนื้อครีมนะคะ แล้วก็จะเรงให้ทั่วมือเลย แล้วก็ใส่ลงไปให้ทั่วผมเลยนะคะ ตอนนี้นี่คือผมของสาเนี่ยเปียกนะคะ หลังจากที่สาล้างครีมหมักผมออกเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยสาไม่ได้เช็ดผมนะคะ แค่บีบน้ำให้ออกจากผมแค่นั้นเองนะคะ เวลาที่คุณใส่ตัว Leave-in Conditioner กับตัวครีมจับลอนเนี่ย แนะนำให้ใส่ตอนที่ผมเปียกนะคะ เพราะว่าเนื้อครีมนะมันจะซึมซาบเข้าไปในเส้นผมได้ดีกว่าค่ะ สาก็จะเน้นในส่วนที่ผมแห้งนะคะ สำหรับผมสาเนี่ยตรงปลายผมเนี่ยจะแห้งแล้วก็ตรงผมด้านในเนี่ยจะแห้งง่ายมากนะคะ ต่อไปเราก็จะมาต่อด้วยครีมจับลอนนะคะ ครีมจับลอนที่สาจะใช้วันนี้ก็เป็นของ Lush นะคะ เป็นเซตเดียวกันกับยาสระผมแล้วก็ครีมนวด เซตนี้จะเป็นเซตที่ปราศจากน้ำหอม เหมาะสำหรับคนผิวแพ้ง่ายค่ะ สาก็จะใช้ประมาณสักสองปั๊มนะคะ นี่นะจ๊ะ ไม่ต้องใช้เยอะเพราะว่าเนื้อครีมเข้มข้นมากๆเห็นไหม ก็จะใส่ลงไปเลย ถ้าคุณติดตามสามาสักพักหนึ่งเนี่ย คุณจะรู้ว่าสาเป็นคนที่ชอบใช้หวีจับลอนมากๆ ทำไมถึงชอบใช้หวีจับลอน เพราะว่าหวีจับลอนเนี่ยจะช่วยให้ลอนผมของคุณดูเป็นลอนสวย เป็นลอนเด้งมากขึ้นค่ะ แต่ถ้าคุณไม่มีหวีจับลอนก็ใช้นิ้วมือม้วนผมก็ได้นะคะ แต่เวลาที่คุณใช้นิ้วมือม้วนผมเนี่ยมันอาจจะใช้เวลานานสักหน่อยนึง เพราะฉะนั้นสาจะชอบใช้หวีจับลอนมากๆเลยค่ะ จะเริ่มจากการแบ่ง section ผมออกเป็นเล็กๆนะคะ แล้วก็ใช้หวีจับลอนช่วยให้ลอนผมเนี่ยอยู่เป็นลอนนานขึ้นตลอดทั้งวัน หรือถ้าคุณไม่มีหวีจับลอนก็ใช้นิ้วมือนะคะ ช่วยม้วนผมแบบนี้นะคะ มันก็จะเป็นลอนเหมือนกันเห็นไหม ตามสะดวกเลยค่ะว่าจะใช้นิ้วมือหรือว่าจะใช้หวีจับลอนนะคะสำหรับสาเนี่ยสาเป็นคนที่ผมด้านในไม่ค่อยเป็นลอน เพราะฉะนั้น สาก็จะเริ่มต้นจากการที่ใช้นิ้วมือนะคะม้วนผมด้านในก่อน ส่วนผมด้านนอกแบบนี้นะคะ มันจะเป็นลอนง่ายอยู่แล้วสาก็จะใช้หวีจับลอนนะคะช่วย ให้ลอนมันอยู่นานขึ้น แบบนี้เห็นไหมคะอู้ลอนสวยเลย สาก็จะทำแบบนี้ไปจนทั่วทั้งหัวเลยค่ะ ถ้าคุณอยากจะดูวิธีการใช้หวีจับลอนแบบละเอียดนะคะ สาได้มีวิดีโอแนะนำวิธีการใช้หวีจับลอนไปแล้ว เดี๋ยวสาจะทิ้งคลิปวิดีโอไว้ที่ใต้วิดีโอนี้นะคะ ผมของสาส่วนด้านหน้านะคะจะค่อนข้างแห้งมาก เพราะฉะนั้นสาก็จะเน้นนะคะในทุกจุดเลยที่ผมของสาแห้งนะคะ อย่างตรงนี้นะคะ ลูกผมด้านหน้าเนี่ยมันจะแห้งมาก สาก็จะเน้นใส่ครีม Leave-in Conditioner กับตัวจับลอนนะคะ ลงไปในส่วนตรงส่วนไหนที่ผมแห้งนะคะ ผมของแต่ละคนเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันนะคะ เพื่อนๆต้องลองสังเกตดูว่าผมส่วนไหนของคุณแห้งง่าย แล้วก็ชี้ฟูง่ายนะคะ อย่างของสาเนี่ยก็จะเป็นส่วนด้านในตรงด้านท้ายทอยกับส่วนด้านหน้าตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นสาก็จะเน้นใส่ครีมให้เยอะนิดหนึ่ง เยอะขนาดไหนเนี่ยอันนี้มันต้องแล้วแต่สภาพของเส้นผมแต่ละคนนะคะ อย่างผมสาเนี่ยค่อนข้างที่จะหยิกมากแล้วก็หนาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสาอาจจะต้องใช้ผลิตภัณฑ์เยอะนิดนึงนะคะ สาเป็นคนสระผมแค่อาทิตย์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเวลาที่สาสระผมเนี่ยสาจะแบบจัดเต็มเลยนะคะ ครีมนี่คือต้องเอาให้ถึงยาสระผมครีมนวดครีมหมักผมทุกอย่าง สาต้องเอาให้ถึง ไม่อย่างนั้นเสียเวลาสระผมแล้วค่ะ ก็ต้องจัดให้สวยไปเลยใช้ไปสักพักหนึ่งค่ะ แล้วคุณจะรู้ว่าผมของคุณเนี่ยควรจะใส่ผลิตภัณฑ์มากน้อยแค่ไหน ไม่ต้องกังวลนะคะ ช่วงแรกเนี่ยอาจจะแบบโอ้ใส่เยอะไป ใส่น้อยไป พอคุณทำไปสักพักหนึ่งเนี่ย คุณจะอยู่ตัวเองค่ะ ตอนนี้สาก็ใส่ครีมจับลอนและตัว Leave-in Conditioner ในเส้นผมจนทั่วหัวแล้วนะคะ ต่อไปจะมาถึงขั้นตอนการเช็ดผม เวลาที่สาเช็ดผมเนี่ย สาจะไม่ใช้ผ้าเช็ดตัวเช็ดผมนะคะ เพราะว่าผ้าเช็ดตัวเนี่ยพื้นผิวสัมผัสมันจะแข็งกระด้างนะคะ ยิ่งคุณไปเสียดสีกับเส้นผมมากขึ้นเท่าไหร่ผมคุณก็จะชี้ฟูมากขึ้นเท่านั้น เพราะฉะนั้นสาจะใช้ผ้าไมโครไฟเบอร์ในการเช็ดผมค่ะ ตอนที่สาใส่ตัวครีมจับลอนกับตัว Leave-in Conditioner ไปในเส้นผมเนี่ย บางครั้งเนี่ยสาอาจจะใส่เยอะเกินไปนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วง process ของการเช็ดผมเนี่ย สาก็จะซับพวกผลิตภัณฑ์ส่วนเกินนะคะออก แล้วตัวผ้าไมโครไฟเบอร์เนี่ยมันจะดูดซับน้ำได้ดีมากๆ เวลาที่คุณเช็ดผมเนี่ยสาแนะนำให้คุณขยำขึ้น แบบนี้นะคะ กรอบขึ้นมา แบบนี้ อย่าไปขยี้ผมเด็ดขาดนะ ถ้าคุณขยี้ผมปุ๊บลอนจะแตกทันทีนะคะ ค่อยๆซับผมขึ้นมาแบบนี้ แล้วลอนผมของคุณเนี่ยมันจะยังอยู่ดี เห็นไหม ตอนนี้สาก็เช็ดผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเนี่ยสาจะปล่อยให้ผมแห้งโดยธรรมชาติ สาจะไม่ใช้ไดร์เป่าผมใดๆทั้งสิ้นเลย แล้วหลังจากที่ผมแห้งแล้วเนี่ยสาจะเอาผลลัพธ์มาให้ดูค่ะว่าผมสาออกมาเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวมาเจอกันตอนที่ผมแห้งจ้ะ
ตอนนี้ผมของสาก็แห้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากที่ผมแห้งเนี่ยคุณอาจจะรู้สึกว่าผมของคุณแข็งนะคะ ไม่ต้องตกใจไป เป็นการเซตตัวกันของครีมจับลอน แค่คุณใช้มือนะคะ ค่อยๆกำที่ลอนผมแบบนี้ ห้ามขยี้นะคะ ค่อยๆกำเฉยๆ แบบนี้นะคะ ผมของคุณก็จะเริ่มคลายตัว สำหรับสาเนี่ยวันแรกสาจะไม่ทำอะไรกับผมเลย หลังจากที่ผมแห้งเสร็จเรียบร้อยแล้วสาก็จะปล่อยไว้แบบนี้เลย เพราะสามีความรู้สึกว่ามันจะทำให้ลอนผมของสาเนี่ยอยู่นานขึ้น พอหลังจากวันที่สองที่สามเนี่ยครีมจับลอนมันจะค่อยๆคลายตัวเองและผมสาก็จะกลับมานุ่มเหมือนเดิมค่ะ ในระหว่างที่สารอให้ผมแห้งนะคะ สาก็ทำกิจกรรมตามปกติออกไปทำนู่นทำนี่นอกบ้าน บางครั้งพอกลับมาเนี่ยผมมันก็อาจจะแบบชี้แตกลอนแบบนี้นะคะ เพื่อนๆไม่ต้องตกใจไปนะคะ เดี๋ยวสาจะทำให้ดู นี่นะคะ อย่างอันนี้ คุณอาจจะเห็นว่ามันก็เป็นลอนอยู่นะคะ ทำไมคุณสาบอกว่ามันแตกลอน อันนี้คือผมลอนสวยๆ เห็นไหม ไม่มีผมชิโดชิเด เห็นไหมคะ อันนี้เป็นผมที่เริ่มแตกลอน เพราะว่าสาออกไปทำกิจกรรมข้างนอกบ้านนะ ไม่ต้องตกใจ วิธีที่จะทำให้ผมกลับมาเป็นลอนอีกครั้งก็คือใช้น้ำลูบ นะ ฟังไม่ผิดใช้น้ำลูบนะคะ นี่นะคะ เปิดก๊อกน้ำ เอามือเปียกๆ ใช้น้ำลูบ นี่ มันก็จะกลับมาเป็นลอนเหมือนเดิม เห็นไหมคะ แค่นั้นเองนะคะ ไม่ต้องไปทำอะไรเยอะเลย ปึ้ง กลับมาเป็นลอนเหมือนเดิม แหม เจ๋งไหม ครีมจับลอนตัวนี้เพื่อนๆต้องมีไว้ใช้นะคะ เพราะว่ามันดีมากๆเลย สำหรับสาเนี่ยวันแรกเนี่ยสาจะปล่อยไว้แบบนี้เลย แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนบอกว่าอยากให้ผมตรงโคนหัวเนี่ยมันดูมีวอลลุ่มนิดนึง ก็ค่อยๆใช้มือนะคะ เข้าไปสอดแล้วก็เขย่าแบบนี้
เพื่อเพิ่มวอลลุ่มให้กับผมในส่วนโคนนะคะ อันนี้จะเป็นผลดีมากสำหรับคนที่มีผมบางนะคะ เพราะพอคุณเขย่าตรงโคนผมเนี่ย ผมที่มันเรียบแบนติดที่หนังหัวมันจะค่อยๆพองขึ้นนะคะ มันจะทำให้คุณดูเหมือนว่ามีผมเยอะขึ้น แล้วค่อยๆทำใช้มือสอดเข้าไปใต้ผมแบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆเขย่า แค่นี้เองค่ะ เห็นไหมคะ ผมตรงส่วนโคนเริ่มจะพองขึ้นมาแล้วเห็นไหมคะ แล้วผมที่เป็นจับลอนอยู่ก็เป็นลอนสวยไม่มีแตกลอนด้วย ถ้าคุณมีข้อสงสัยเกี่ยวกับวิธีใช้ยาสระผมติดต่อเข้ามาหาสาได้หรือทิ้งข้อความไว้ได้ที่ใต้คอมเมนต์นี้เลยค่ะ หรือถ้าคุณต้องการที่จะให้สาแนะนำผลิตภัณฑ์สำหรับคนผมหยิกที่เหมาะกับสภาพผมของคุณให้ ก็เข้ามาพูดคุยกันได้ที่ Facebook Fanpage เปลี่ยนผมหยิกเสียให้เป็นลอนสวยบายสา สารออยู่นะจ๊ะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากเลยนะคะ ที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอของสามาถึงตอนนี้ ถ้านี่เป็นครั้งแรกที่คุณเพิ่งเปิดมาเจอช่องของสาอย่าลืมคลิก subscribe เป็นกำลังใจให้คนผมหยิกด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย